เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
สวัสดีครับผมณัฐวุฒิวัฒนพนิชครับ จากประสบการณ์ที่ ไปติดตาม การใช้สารเสริมตัวนี้ฮะสารเสริมตัวนี้ตัว ตัว อาร์ ดี ของดร.กรเนี่ย ผม ไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียน สวน เงาะสวนลำไยสวน หลายๆอย่างแล้วก็พืชอะโคนิกอะไรต่างๆผมไปติดตามมาปรากฏว่า เขา เอาไปใช้เนี่ยปกติเขาจะใช้พวกสารเคมีใช้ นั่นก็อยู่แล้วแต่ว่าพอใช้ไอ้ตัวสารเสริม สารเสริมตัวเนี้ย เอาไปใช้ร่วมนะครับปรากฏว่าผลผลิตผลผลิตเขาเพิ่มขึ้นมา ได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้ใช้ใช้ร่วมใช้ร่วมได้ ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้จะไปช่วยเสริมพวกสารเคมีหรือว่าสารไอ้พวกสาร เอ็น ซี พวกเม็ดเมล็ดอินทรีย์พวกชนิดทั้งหลายเอาไปใช้เสริมได้เลย นะครับใช้ร่วมได้ ไม่มีปัญหา จะไปทำงานจะตัวนี้จะไปช่วยเสริมให้ทำพวกสารเคมีหรือว่า พวกไอสารอินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ผลผลิตก็จะดีขึ้นต้นไม้ก็สมบูรณ์ขึ้น เนี่ย จากปกติเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดเราใช้สารสารตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเพิ่มเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ พวกสารเคมีตัวเดียวก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เอาตัวตัวสารเสริมตัวเนี้ยไปใช้ร่วมนะฮะไปใช้ร่วมกับตัวสารเสริมไอ้ตัวตัวเคมีหรือว่าตัว พวกสารอินทรีย์ต่างๆ พอไปใช้ใช้ร่วมกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยมันดีตรงนี้เลขอย่างเรา มันจะเป็นลดต้นทุน นะครับต้นทุนจากที่ใช้เคมี ปกติจะใช้ กระสอบสองกระสอบอะไรเงี้ยเราก็ใช้มาลดเหลือ สักครึ่งกระสอบอะไรเงี้ย มันตัวนี้มันจะมาช่วยเสริมให้ตัวนั้นทำงานได้ดีขึ้น มันลดต้นทุนประหยัด พวกเกษตรกรพอ ลดต้นทุนมันก็ได้กำไรเพิ่มขึ้น ตรงนี้มันจะดีตรงนี้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมไปดูดูมาหลายๆหลายๆที่หลายๆสวน เขาถามว่าใช้ผสมกับตัวนู้นได้ไหมใช้ตัวนี้ได้บอกได้ผสมได้เลย มันจะไปช่วยช่วยให้พวกสาร ตัวอื่นน่ะทำงานได้ดีขึ้น นะครับทำงานได้ดีขึ้น นี่แหละใช้มันมันจะดีตรงนี้แล้วว่าพอ ใช้ใช้ตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้พืช แข็งแรง สมบูรณ์ขึ้นแล้วพวกเพลี้ยพวกแมลงเพราะว่าพอพืชมันสมบูรณ์ดีขึ้น แข็งแรงขึ้นมันก็จะสร้างสร้างสารป้องกันป้องกันตัวเอง ว่าไอ้พวกเพลี้ยพวกแมลงมันก็จะไม่จะไม่มีมารบกวนนะฮะ อย่างพวกผลไม้อย่างอย่างทุเรียน เนี่ยทุเรียนใช้ใช้ไปปุ๊บใช้ พอใช้ตัวนี้เข้าไปเนี่ย ลูกกลมสวย เต็มทุกภู เนี่ย พวกเพลี้ยพวกแมลงพวกที่เป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ย ไก่แจ้พวกอะไรทั้งนี้ไม่มีเลยไม่มีรบกวนนะครับตัวนี้ใช้ใช้ตัวนี้ใช้เสริมเข้าไป หรือเราจะใช้ พวกสารเคมีก็เราก็ใช้อัตราส่วนที่น้อยลงไปแล้วใช้ตัวนี้เป็นอัตราปกติคือห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ใช้เข้าไป เป็นอัตราส่วนที่ปกตินะฮะที่ใช้ที่ วิจัยมาแล้วว่ามันใช้ได้ผลดีมาก ดีใช้สำหรับห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรตัวเดียว แล้วก็พวกสารอย่างอื่นใช้ร่วมใช้ร่วมได้เลย นะครับ ใช้ร่วมได้เลย จะไม่มีผล ทางไอ้ให้ทำตัวนู้นนี้เสียไปไม่ไม่ใช่ จะไปช่วยเสริม ให้เขาทำงานได้ดีขึ้น พืชก็เจริญเติบโตดีขึ้นอัตรา การลงทุนของเรา มันก็ ดีกระเป๋ากระเป๋าเราก็ <laughs> ไม่ต้องจ่ายมากเนาะนี่แหละผมอยากจะมาแนะนำนะฮะแนะนำแนะนำการใช้ ตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อลดต้นทุนประหยัดต้นทุน เงินเราก็ได้กระเป๋าเยอะขึ้นนะครับเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้สารเสริมตัวนี้ เข้าไปเลย อยากจะแนะนำนะเปิดเปิดใจดูเราลองเปิดใจดูว่าใช้เราเราเราใช้ของเราอยู่แล้วปกติเราก็ใช้ของเราอยู่แล้วปกติใช้สารตัวตัวนี้ เราพอใช้ตัวสารตัวนี้ไปปุ๊บเราลดอัตราตัวนู้นลงมาแล้วก็ใช้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะ ผลผลิตหรือว่าพวกเพลี้ยพวกแมลงว่าจะจะจะลดลงนะครับมันจะทำให้สารตัวอื่นทำงานได้ดีขึ้น การย่อยสลายเร็วขึ้น ดิน มันก็จะดีขึ้นเนี่ยอยากจะแนะนำนะครับแนะนำเพื่อนๆเกษตรกรดูว่า ลองใช้ดู ว่าใช้แล้วมันเห็นผล เห็นผลจริงอันนี้ประสบการณ์จริงนะครับผมไปเยี่ยมสวนมาเยอะหลายที่ ทั้งอีสานเหนืออีสานใต้ ไปมาทั่วนะครับเนี่ยประสบการณ์นะครับ ถ้า สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามเนาะสนใจตัวตัวเนี้ยตัวสารเสริมตัวเนี้ย สอบถามหรือว่าจะใช้แล้วเป็นยังไงใช้ตัวนี้ได้ไหมร่วมใช้ร่วมกันได้ไหมโทรหาผมครับผมณัฐวุฒิวัฒนพนิชครับเบอร์ศูนย์ แปด หก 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 หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง โทรได้เลยครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงผม ให้คำปรึกษาได้นะครับหรือถ้าอยากจะได้ตัวนี้เอาไปใช้ดูเอาไปลองดูก็โทรหาผมได้ นะครับผม ก็จะได้จัดส่งบริการได้นะครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา